สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและเพื่อนๆชาว YouTube เลฟซีทุกคนเลยนะครับผม วันนี้ตาปูจะปาเข้าครัวทำกับข้าว ให้ถ่ายว่าทำกับข้าวอะไร <laughs> ให้ถ่ายว่าจะตาปูจะทำกับข้าวอะไรให้ทุกคนไอ้ทุกคนกิน ให้ถ่ายว่าตาปูจะว่ามี feeling ในการทำอะไรกินเนาะวันนี้ วันนี้เลือดลมมา อ่าบินประจำเดือนมาปกติ <laughs> ก็เลยจะมาทำกับข้าวให้ทุกคนกิน วันนี้เมนมาอะไรมาก็เลยแบบว่า โอ๊ย ก็เลยว่าวันนี้จะทำกับข้าวหน่อยนะ ให้ทุกคนกินนะ หม้อ หม้อไม่เอ้ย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 หม้อไม่เอ้ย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 หม้อเตรียมพร้อมทัพพีเตรียมพร้อมวักวักเตรียมพร้อมแล้ว หม้อเตรียมพร้อมแล้วเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ตาปูด้วยนะครับ กดแชร์ตาปูด้วยได้ก็ได้ด้วยจ้า โอ้ย อยากมี moment แบบว่ามีมีคนดูเป็นเอ่อยอดวิวเป็นหมื่นหมื่นบ้างจังเลย อยากมี moment นั้นจังเลยครับ โอ้ยอยากมี moment นั้นจังเลยทำทุกวิถีทางแล้วเนาะอยากจะมี moment นั้นจังเลย อยากจะมี moment คนติดตามคนรับรับชมวิวหมื่นหมื่นหมื่นอะไรอย่างเงี้ย ครับเหมือนกับช่องคนอื่นๆเขาที่กำลังดังอยู่ตอนนี้ อยากมีโม moment นั้นจังเลยครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อต่อไปของช่องตาปูนะจ๊ะนะจ๊ะทุกคน ต้มตาปูจะจะมาจะจะมาจะมาทำจะมาทำจะมาทำ <laughs> จะเสนอเมนู ต้มผักกาดดองกับกระดูกหมูและก็หมูสามชั้นนะครับ เมื่อวานไปตลาดมา ที่บอกว่าหมูโลละร้อยเจ็ดสิบนั่นน่ะไปซื้อหมูมาที่จะต้มผักกาดดองผักกาดดองนี่ก็คือป้าครัวดีดาอาหารตามสั่งเขาให้มานะครับ คุณป้าร้านอาหารครัวดีดาอาหารตามสั่งให้มานะครับเขาทำเองก็เลยเอามาแช่ตู้เย็นไว้ไม่เยอะหรอกผักกาดดอง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ วิธีทำหม้อไม่เอ้ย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 หม้อไม่เอ้ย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  <laughs> ไปไปชมกันเลย มาค่ะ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  มาเริ่มลงมือลงมือทำกันเลยนะครับผม นะครับผมนะคะนะคะนะคะ ตอนนี้ น้ำร้อนกำลังจะเดือดแล้ว แล้วก็ นี่นะคะ เอ่อ ส่วนผสมของเราก็เมียนมาก็มีค่ะ หมูนะจ๊ะ หมูออกจากตู้เย็นที่ซื้อมาเมื่อวานนี้ หมูสามชั้น กับกระดูกหมูเนื้องอนอะไรนะ กระดูกที่มันงอนกรึบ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 กินหนังกรึบกรึบกรึบนะครับผมแรงภาษาใต้หรือว่าแรงภาษากลางก็บางทีตองแรงมั้ง ก็นี้เนี่ยหมูสามชั้นซึ่งกันเอ่อดกดกหมูดกหมูอ่อนนะ ไม่มีได้มา แล้วก็นี่ ผักกาดดอง เรียบร้อยแล้ว หั่นอย่างดีเลย ซับอย่างดีแล้ว เปรี้ยวกำลังดีเลย เนี่ยกินมานะ ปลาก็ว่า ไม่ต้องล้างน้ำแล้ว บอกก็ทำอย่างเดียวเอาน้ำสาวข้าวนะครับนะ ปลาก็บอกว่าก็ทำเองเอาน้ำสาวสาวข้าวนะสาวข้าวอย่างดีเลย ปลาว่าไม่ต้องล้างอย่างซึ่งกะ เครื่องปรุงมีได้มั้ง หัวเทียม อ่า อ่า พริกไทย พริกไทยนะ ซึ่งก็ติ้ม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 ให้มันละเอียดนะ ซึ่งก็รากผักชีนะ รากผักชีครับ โอเค <laughs> นี่น้ำหมูอยู่ในตู้เย็น <laughs> ใส่ทางนี้เลยนะคะ เราก็ใส่น้ำหมูลงไปค่ะ จุ๊บ อันดับแรกเราก็ใส่น้ำหมูลงไปก่อนนะ ปิดฝาหม้อไว้ แล้วก็ ผักกาดดองค่ะ ผักกาดดองนะคะ เราก็จะตะปีใส่ลงไป ป้าก็ป้าก็บอกว่าเนี่ยใส่น้ำมันสาวก้าไปไอ้ใส่น้ำไปกันเลยจังหวะนี้ได้เปรี้ยวๆเดี๋ยวลองลองลองเลยก่อนนะครับนะ ป้าก็บอกว่าเนี่ยป้าก็บอกว่าเนี่ยปูปูเป้ปูเป้ใส่น้ำมันสาวไอ้น้ำน้ำไปด้วยเลยมันจะได้เปรี้ยวๆนะแต่พอดีเอ่อ ตาปูลองตำอันนี้ก่อนนะครับนะ สูตรไข่สูตรมันนะนี่คือสูตรตาปูนะครับนะเนี่ยคือว่า ใครทำแบบไหนก็ไปทำเลยนี่คือว่าของตาปูนะคะนี่ก็คือสูตรตาปู Channel <laughs> เต็มหม้อเลยไหม เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ไว้กินดีกว่าสักนิด ผักกาดดองทำไว้กินอย่างเงี้ยแซ่บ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  ถ้าเดี๋ยวใส่มันเลย อืม มัดเกียงเลยหรอกง เต็มหม้อเลยพี่น้องเอ้ย ไว้ <laughs> ปิดฝาหม้อค่ะ เดี๋ยว <coughs> รอให้มันเดือดสักพักนะคะ เดี๋ยวเราก็มาจะมา ปรุงเครื่องปรุงกันนะครับผมมาปรุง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 ใส่อะไรอย่างเงี้ยก็ใส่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  บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอ บอกกันเบเบอร์ฉันรักเธอคนเดียวแต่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 เต็มเหนียวไปเลยพี่แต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 ่เต็มที่ไปเลยเธอแต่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  <laughs> ต่อไปเราก็มาปรุงรสกันเลยนะครับนะ เดือดแล้วเดือดแล้วตอนนี้ก็คือหม้อหม้อเดือดแล้วนะ ใส่กระเทียม ใส่รากผักชี แล้วก็พริกไทย แล้วก็ <coughs> ใส่เกลือ ใส่เกลือสักยีดสักไรนะครับนะ เอามือจอกนะมือจอก <laughs> จกด้วยมือ เราใช้มือจกนะครับ คือจกด้วยมือ <laughs> ซีอิ๊ว ปรุงด้วยซีอิ๊วนิดนึง โอเค รสดี นะจ๊ะนะจ๊ะเราต้องใส่รสดีด้วยนะจ๊ะ แล้วแต่ใครจะใส่หรือไม่ใส่นะจ๊ะตาปูใส่รสดีด้วยจ้ะ ปิดฝาหม้อค่ะ เดี๋ยวรอไปดูตอนที่อ่า เสร็จแล้วนะครับ